ยุคนี้สมัยนี้เรื่องของข่าวช่างรวดเร็วเหลือเกินนะครับจนบางทีเราแทบไม่มีเวลาจะศึกษาหรือมองหาข้อเท็จจริงอะไรเลย หรืออาจจะพูดอีกอย่างก็ได้นะครับว่าเราเสพข่าวเหล่านั้นเหล่านี้จนเคยตัว อาศัยแต่ความรวดเร็ว รู้ก่อนได้ก่อน มีสิทธิ์จะกลายเป็นความเคยชินและค่านิยมของการบริโภคข่าวสารที่ผิดๆนะครับ ประกาศภาวะฉุกคิดกับเรื่องราวสนุกปนเศร้า ตลกตกเก้าอี้ หรือขมขื่นจนขำผจญภัยไปพร้อมๆกันกับผู้บริโภคยุคใหม่ ที่คิดก่อนซื้อและอ่านก่อนใช้ ประกาศภาวะฉุกคิด เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ ประกาศภาวะฉุกคิด สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ประกาศภาวะฉุกคิด จูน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  ข่าวบางข่าวก็จริงนะครับ และอีกหลาย ๆ ข่าวก็เป็นแค่ข่าวลวง สร้างเรื่องขึ้นมาด้วยเหตุผลบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของผู้สร้างข่าว หรือต้องการบิดเบือนกลบเกลื่อนร่องรอยครับ หรือแม้กระทั่งการสร้างข่าวขึ้นมา เพียงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นเอง แล้วหลาย ๆ ครั้งนะครับ เมื่อสืบกลับไปหาต้นตอของข่าว ยิ่งสืบเสาะหาไปเรื่อย ๆ สุดท้ายก็ได้เพียงวลีสั้น ๆ กลับมาว่า เขาบอกว่าครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นพูดคุยกันวันนี้นะครับ เรามาพบกับการทดลองของเราในวันนี้กันดีกว่านะครับ ซึ่งการทดลองของเราวันนี้เนี่ยเขาเล่ากันมาแล้วครับว่า ถ้าออกไปเที่ยวไปดื่ม แล้วจะขับรถกลับบ้าน แล้วมีความเป็นไปได้ว่าจะเจอด่านพี่ตำรวจระหว่างทางกลับเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้ทำดังต่อไปนี้ครับ 1. ให้ดื่มนมเปรี้ยวครับ 2. ให้เคี้ยวใบรางจืดครับ 3. ให้รับประทานหัวหอมทอดครับ หรือที่เด็กอินเตอร์อย่างพวกเรานะจะเรียกว่า onion ring ครับ 4 ครับ ให้เคี้ยวใบฝรั่งครับ โดยวันนี้นะครับเราจะให้หนูทดลองของเราเนี่ยนะฮะทำการทดลองดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับไอที่เขาบอกว่าเล่าว่ามาเนี่ยนะครับเราจะลองทำให้หมดเลยครับและทำการเป่าเครื่องวัดระดับแอลกอฮอล์ครับดูซิว่ามีอันไหนที่เชื่อได้บ้างครับ
จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับคุณจรผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับท่านพันตำรวจเอกธีรเดชอธิภกุลท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวัดเพลงจากจังหวัดราชบุรีครับผมสวัสดีครับท่าน
ครับ
ที่เขาว่าดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยครับตามกฎหมายเนี่ยครับต้องไม่เกินเท่าไหร่ครับ
ถ้าดื่มนะฮะต้องไม่เกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ฮะ
ครับผม ถ้าเกิดว่าดื่มปุ๊บตรวจมา51อย่างนี้ผิดไหมครับผม
อ๋อผิดฮะ
โอ้ยังไงก็ต้อง50พอดีเป๊ะ
ต้อง 50ไม่เกินฮะ
ไม่เกิน
ครับกฎหมายใช้คำว่าไม่เกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แล้วผมจะทราบได้ไงครับว่าผมดื่มปริมาณขนาดไหนครับ
ไม่เกินไม่ควรเกิน1กระป๋อง
ครับผม
นะบางคนมีความไวในเลือดหรือรับแอลกอฮอล์ได้เร็ว
ครับผม
ก็อาจจะเกินได้เลย
อ๋อ
นะครับแต่
แล้ว
ถ้าดื่มแล้วไม่ควรขับนะ
ครับแล้วที่เขาบอกว่าคนที่พักผ่อนเต็มที่ร่างกายแข็งแรงโหนอนมาเต็มพิกัดเลยดื่มได้มากกว่าคนปกติดื่มแบบ 3-4 กระป๋องเป่ามาไม่เจออันนี้จริงหรือเปล่าครับท่าน
มีความเป็นไปได้แต่ว่าก็ไม่น่าจะเสี่ยงนะครับมีความเป็นแต่น้อยมากเท่าที่เจอนะครับน้อยมาก
ครับผม วิธีการตรวจนะครับมีกี่วิธีครับสำหรับคนที่ขับรถแล้วดื่มแอลกอฮอล์ครับ
ปกติเราก็จะตรวจอยู่3วิธีนะครับแต่ว่าถ้าโดยหลักแล้วใช้เครื่องวัดลมหายใจ
ครับผม เป่าแบบที่เราเห็นในทีวีที่เขาเป่าเป็นหลอดๆป่ะครับท่าน
ใช่ใช่ ครับเป็นหลอดๆวิธีที่2ก็คือตรวจปัสสาวะ
ตรวจปัสสาวะ
และที่3ก็คือหาปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดคือตรวจเลือดเลย
อ๋อ
ครับ
โทษของคนที่ดื่ม
ครับ
แล้วเกินตามที่กฎหมายกำหนดครับต้องรับโทษไงบ้างครับ
ข้อหาเมาแล้วขับนะฮะอัตราโทษจำคุกไม่เกิน3เดือนหรือปรับตั้งแต่
ครับผม
2,000 ถึง 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับผม เป่าแล้วเกินไม่มีตังค์ที่จะเสียค่าปรับต้องดำเนินการยังไงครับผม
ครับ เราจะควบคุมตัวไว้ตามพรบศาลแขวงก็คือไม่เกิน 48 ชั่วโมงต้องส่งฟ้องศาล
ครับผม
นะครับงั้นถ้าไม่ประกันตัวก็ต้องอยู่โรงพักจนกว่าจะส่งฟ้องภายใน 48 ชั่วโมง
48 ชั่วโมง
ครับ
นั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องนอนโรงพักถึง2คืนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำอะไรก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่ชอบดื่มนะครับผมได้รับเกียรติจากดาบตำรวจมนัสชัยศรีพุ่มผู้บังคับหมู่งานจราจรสพอ.วัดเพลงจากจังหวัดราชบุรีครับสวัสดีครับพี่ครับ เป่าก่อนครับแล้วค่อยดื่มนมเปรี้ยวที่เขาว่ามันจะลดปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดนี้มันจริงหรือเปล่าครับ ผลก็ออกมาแล้วนะครับ97ครับผม คนต่อไปเริ่มเลยครับ เอาละครับผมได้ผลมาเรียบร้อยแล้วครับ78ครับคนต่อไปครับ นี่ครับหอมใหญ่ทอดเป่าก่อนที่จะกินหอมทอดนะครับ ผลออกมาแล้วนะครับ86นะครับ คนต่อไปครับผมจะให้เขาเป่าก่อนเลยนะครับ เป่าครั้งที่1ครับผมนี่ครับ91ครับ
เราลองมาดูข่าวหลาย ๆ ข่าวแล้วก็เรื่องราวอีกหลาย ๆ เรื่องราวกันดีกว่านะครับว่าไอ้ที่เขาเล่ามาเนี่ยนะฮะที่เกิดขึ้นมาในหน้าสื่อต่างๆ มีอะไรกันบ้างนะครับ อวสานนมไทยเดนมาร์กแค่พาดหัวข่าวขึ้นมานะครับก็เป็นเรื่องราวที่กล่าวขานกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองครับกับนมโคยี่ห้อดังของประเทศไทย บางก็โอดครวญว่าไม่น่าเลย ดื่มมาตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ยบางก็ว่าเป็นเพราะสาเหตุมาจากการแปรรูปรัฐวิสาหกิจบ้างครับหรือบ้างก็ว่าเป็นเพราะ FTA หรือการเปิดเขตการค้าเสรีกับต่างประเทศบ้างครับโอ้ยจูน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 โหฟังต้อยเฮ้ยนั่นมันหนังไม่ใช่เหรอครับเนี่ยก็เขาเล่าว่านั่นแหละครับว่ากันว่านะครับมีเบอร์โทรที่มันจะขึ้นเป็นสีแดงครับด้วยเลข 087083 ครับแล้วตามด้วยเลขตองตอง 5 ตอง 8 ถ้าเห็นเบอร์ดังกล่าวเนี่ยนะครับอย่ารับเป็นอันขาดครับเพราะว่ามันจะส่งคลื่นระเบิดไปที่เส้นเลือดในสมองของเราทำให้คนรับเสียชีวิตครับหาสาเหตุไม่ได้ด้วยแถมยังบอกด้วยนะครับว่าตายกันมาหลายคนแล้วครับเขาบอกกันมานะครับ เขาบอกว่า จูนกันอีกที ดาราสาวชื่อดังเสียชีวิต เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับสำหรับวงการบันเทิงญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อดาราสาวชื่อดังนามว่ามิยาบิมีข่าวมาว่าเธอเสียชีวิตแล้วครับแถมยังมีข่าวว่าเธอป่วยเป็นโรคเอดส์ด้วยและยังส่งสารขอโทษมายังนักร้องเพลงร็อกชื่อดังของเมืองไทยอีกด้วยนะครับไม่ แต่เขาบอกว่านะไม่จริงใช่ไหม ไทยห่มล่มจอดำทั้งประเทศส่อรัฐประหารผู้คนเนี่ยนะครับต่างไม่เป็นอันทำมาหากินหุ้นตกพรวดเกิดความโกลาหลสับสนวุ่นวายโดยทั่วกันครับก็เขาบอกว่า ว้าย สึนามิจะเข้าไทยในอีก6 ชั่วโข่าวมาเร็วอย่างนี้เนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงครับเนี่ยแล้วรัฐบาลเนี่ยเขาออกมาประกาศเตือนหรือยังเนี่ยต้องตุนอาหารไว้หรือเปล่าครับเนี่ยแล้วต้องโทรบอกเพื่อนไหมเนี่ยต้องรีบกลับบ้านแล้วงานเนี่ยแล้วคนที่บ้านใครอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนๆใน Facebook BB Twitter เป็นไงบ้างเนี่ยเป็นห่วงจังเลยอ่ะขอจูนก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้ยเพลียครับเพลีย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 เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับขออนุญาตไปเช็คเพศตัวเองก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปครับเรามาคุยกันนะฮะกับเรื่องราวเหล่านี้กันดีกว่านะครับว่าที่เขาเล่าว่าเขาบอกว่าเขาต่างๆนานาเนี่ยว่ามันเป็นยังไงกันแน่ครับ เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ